พ่อ pao ตื่นนะนี่นะสิตื่นมาตื่นมาตื่นผม
เออเดี๋ยวลง นั่งกินแบบ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pao ตามติดชีวิตช้างนะคะ เอามิ่งมื้อนี้ไปโรงเรียนได้มิ่ง อุ้ยเอาไปแล้ว <laughs> ดูวิ่งจะไปบ้านพี่ดาว ดื้อแต่ วันนี้มิ่งไม่ได้เรียนนะนี่มิ่งไม่ได้ไปโรงเรียนนะนี่ โอ้
มั่วดีว่ะ
ผมคิดถึงโรงเรียนวะ วันนี้ไม่ได้ไปละอยากไปเอาวิ่ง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  เอาวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ย วิ่งวิ่งสะดุดได้เมื่อกี้ เอาพ่อ pao เป็นหยังอีกล่ะนี่ ฮะพ่อ pao เป็นหยังมิ่ง พ่อ pao เป็นไร พ่อ pao เป็นหยังครับพ่อ pao พ่อ pao นอนหลับติแลนมาอยู่ดีบังหันหลับเลยบ่ ฮะมิ่ง เฮ็ดหยังนั่น หานมเม็ดบ่มิ่ง มิ่งหานมเม็ด <laughs> พ่อ pao ตื่นนะนี่นะสิตื่นมาตื่นมาตื่นผมกินหัวนะ ตื่นเดี๋ยวนี้เลย ตื่นเดี๋ยวนี้ <laughs> ตื่นตื่นผมสิกินนมเม็ดพ่อ pao ตื่นมาป้อนผมก่อนนี่ผมจะกินนมเม็ดนี่ ดูปฏิกิริยาอีกสัก2 นาทีสิพ่อ pao มิ่งจะทำยังไง มิ่ง เอา <laughs> วิ่งจะเหยียบ <laughs> วิ่งสิขี้ข้อพ่อ pao นี่แหละ <laughs>
ของถิ่นเขา
โอ้
เอานอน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 
พุท ไอ้ลูกบอลเหรอ
เอาลง
พ่อ pao
เอาลงเอาลง
ทับลูกบอลมิ่งเหรอ
รับวันมิ่งเนาะ
คานมิ่งคาน
เอามาพี่มาพี่นอนลงก่อนนอนลงนอนลง ถอยถอย ถอยก่อน ถอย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  เอาไปเพียบลงกันละไปเพียบ เอ้
เก่งมากลูกชาย
เอาลง
ลูกชายล่ะ
เอาลงเอาลงกันเอาลงนะพี่เอานอนลงนอนลงนอนลง นอนลง เอานอนลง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  นอนลงนอนลง นอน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 
<laughs>
เอานอนลงนอนลง ไปเพียบก่อนอู้ เอาไปเพียบ ไปเพียบรอก่อนโอ้ เอาครับ ครับ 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 กินน้ำก่อนโอ้กินน้ำ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตามนมเม็ดอย่างเดียวเลย
ล้างหน้านะ
อากาศร้อนเล่นน้ำไม่วิ่ง เฮ้ยเจ็บใส่ผมน้ำเนี่ยเอ้ยไปแล้วเอาโดนฉีดน้ำโอ้ยมิ่งกำลังกินน้ำอยู่
ไปเลย
เออ พ่อเปานี่ อย่าเด้ออย่าเด้อพ่อเปานี่
กินน้ำอะไรเมื่อกี้แต่กัดสายยางเปียเรียก
เต <laughs> มิ่งกัดสายยางวะมิ่งเล่นสายยางใช่ไหมมิ่งไม่ได้กินน้ำ เพื่อนน่ะ ผมอยากเล่นครับ
เทียบลงเทียบเทียบเทียบกัน เทียบ เทียบลง เทียบลงเทียบเทียบ เทียบ เออเทียบลง ไปเทียบเทียบ ไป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 เทียบกัน ไปเทียบลงไปเทียบเทียบลง เทียบลง เทียบละละละ เทียบละเทียบละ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  ยันน้ำยันน้ำ
มิ่งจีอื้อ โอ้มิ่งฉี่
อ้าวอาบน้ำสบายตัว ล้างหน้าล้างตาเรียบร้อย ตัวดำขี้มี่
เอาตายางไหมโอ้ย
โอ้ยตามตูดมัน
ปาดบิกาจูไหม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตามตูดมันเลยเป็น
มิ่งหางสี ปลาเศร้ามิ่งจะอื้อน้ำบ่
โอ้แล้ว
จะอื้อคือไปอยู่ซื้อมิ่งบรูหางชี้ตลอดเลยนี่
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
<laughs> ผมนั่งน้ำบอกพ่อเปา ออกพ่อ pao ผมสินั่งผมสินั่ง
โอ
<laughs> ไป้แย่งอู้ผมเห็นยังนั่น เออ
ไป
ผมสินั่งนี่
หาหมองนั่งอยู่นี่
เอาสิไม่ <laughs> แย่งอีกละ
ไปนั่งอู้หุ่นเจ้าไป
มันสินั่งน้ำกันติ
นั่งคนละหมองวะ
ไอผมนั่งน้ำครับผมอยากนั่งครับ
นั่งคนละหมองวะ นิ่งหักหัก ถอยถอย ถอยถอยถอย
<laughs> มิ่งสีนั่งน้ำเนาะ
โอ้
เฮ้ย ตีตูดเลยเต้าดื้อ ออกไปนั่งข้างนอกว่ะเป๋ายังนี่
ขึ้นมานั่งน้ำหมู
เพิ่นสีขั้นเพิ่นอยากขั้นนี่ ถูครับถูเออตัวดำเกรียมเลยครับ ตัวดำเหลี่ยมเมาๆเลย พ่อ pao ได้ยังมากครับ ผมนั่งน้ำเดี๋ยวว่าครับ
ถอย
พ่อ pao จะนอนนะ
เอาเพียบลุง ไปไป เอาเพียบลุง เอาเพียบ เอาเพียบเหรอเอาเพียบเอาเพียบแมว เอาเพียบ เอาเพียบก่อน เอาเพียบลงดิ
เออ ข่าวป่อนแน่ติล่ะ เพิ่นน่ะนอนป่อนลูกชายสบายใจเฉิมแท้ เฮ้ยคักเนาะ
นั่งกินแบบชิวๆมากวะ
<laughs>
เอากันนอนป่อนแบบชิวๆกันเหรอ เอานอนป่อนแบบชิว
น้ำเม็ดเข้าปากน้ำเม็ดเข้าปาก
เอานมไม่เข้าปากดิ นมไม่เข้าปากแล้ว
เร็วๆแน่เร็วๆแน่โอ้ย
นมไม่เข้าปากนมไม่เข้าปาก
เร็วแน่โอ้ย
นมไม่เข้าปาก
ให้ผมเฮ็ดหยังดอกผมเฮ็ดบ่เป็น
ถอยมาเทียบก่อนถอยมาเทียบมาเทียบ มาเทียบลงมาเทียบมาเทียบ เดี๋ยวเราลองนอนกอดนมเม็ดไว้ดิมิ่งจะเป็นยังไง
นอนกอดนมมิดไว้ มิ่งจิก้มกินในมือเปล่าๆนี่ดูดู <laughs> มิ่งจิกัดแหละเด้อมิ่งจิกัดมือ โอ้ย
เนี่ย ตกใจละ นี่ดูนี่คือนมเม็ดในมือครับเราจะกำไว้ไม่ให้มิ่ง กำไว้
ดูมิ่งจะมีวิธีทำยังไงใช่ไหม พ่อ pao ลองกำแล้วเอาให้มิ่งดมสิ
เนี่ย
แกล้งลูกชายอีกแล้ว
เอาให้เลือก ให้เลือก เลือก
ตัวไหนตัวไหนมีนมเม็ด
ตัวนี้วะ ทางนี้มีวะ ทางไหนเอาให้เลือก
<laughs> ผมคันอยู่ครับ ผมคันขาครับ
ให้เลือกก่อนทางไหนทางไหน
อุ้ยคุณน่ะ ผมคันขาอยู่
มาเทียบ
เพิ่งทาคันเพิ่นทาเกาเพิ่นโอ้โหย
เอานอนลงนอนลงนอนลง นอนลงดิเอานอนลงนอนลง โอ้อ่อนอีก
<laughs>
เอานอนลงนอนลง อาบน้ำแล้วตัวดำหล่อมากเลยนี่ ทำไงเสียง เสียงด้วยเสียง
เสีย
เสียง
งเป็นแบบเด็กครับ
จากคือกัน
เอ๊ะ
เสียง
<laughs> เสียงเหมือนพี่ดาวอ่ะ
เสียง เอา
มึงคุณแม่เป็น คุณแม่ยืนกินแบบสบายใจมากเลย
ดี อ่อน ไปแล้วไปแล้ว ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดซับสไครต์แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็ฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับผมลากันแล้วครับสวัสดีครับ